ไหนก็ใส่มา
ครับพี่ อีกหนึ่งคนครับผม
อ่า
สตีเฟนเออร์ไวน์
ฮะ
นี่มาจากไหนนะสกอตแลนด์
สกอตแลนด์
เจอกับโล่เงินแป๊ะสายสี่
อ่าฮะ
โล่เงินดาบเราสารคามเป็นไงครับคู่นี้
คู่นี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ก็มีความกังวลในเรื่องของอาวุธหมัดเขาพอสมควร
อืม
จังหวะความเร็วเขาก็พอสมควร
ครับ
ส่วนสตีวีเนี่ยสตีเฟนเนี่ยก็ มาเก็บตัวได้2 อาทิตย์แล้ว
อ่า
นะครับก็ เริ่มปรับสภาพร่างกายซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยค่อนข้างร้อนมากนะครับไปเร่งความฟิตเร่งมากก็ไม่ได้
อ่า อ่า
ซ้อมน้อยไปเดี๋ยวก็สู้เขาไม่ได้ แต่ก็จะพยายามทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดโดยอาศัย รูปร่างนะครับที่เราใหญ่นะครับใหญ่ได้เปรียบ แล้วก็บวกกับ เราก็ต่อยมาหลายไฟต์แล้ว โล่เงินก็ผ่านมาไฟต์หนึ่งนะครับคิดว่าคู่นี้ก็น่าจะสนุก ถ้าเกิด แรกๆไม่โดน <coughs> ไม่พลาดก่อน
อืม
แล้วก็ไปได้เรื่อยๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นเกมที่ออกมาดีมีคุณภาพ
อืม อ๋อเขาเพิ่งมาเหรอพี่เพิ่งมาได้2 อาทิตย์เหรอเหมือนเขากลับบ้าน
ประมาณ มาเก็บตัวเดือนหนึ่งครับเดือน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
วันนี้อากาศในเมืองไทยค่อนข้างร้อนร้อนมาก
ครับ
นะครับ
เห็นพัฒนาการในตัวนักมวยคนนี้ยังไงบ้างพี่ตั้งแต่มาอยู่ตอนแรกจนถึงตอนนี้
เรื่องของระเบียบวินัยความตั้งใจก็คือเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีก็ ต้องดูบนเวทีมากกว่านะครับว่า วันนั้นจะทำได้ดีไม่ดีขนาดไหนวันที่แพ้
สิงห์โดมทอง
อะไร สิงห์โดมทองวันนั้นก็นิดเดียวนะครับเราไปพลาดพอพลาดแล้วก็ไปพลาดอีกมันก็เลยทำให้สถานการณ์มันยากลำบากแล้ว พอมันโดนไปทีแรงเรี่ยวแรงก็หดหายไป 40-50% แล้ว
ครับ
มันก็เร่งไม่ทันแล้วดังนั้นเลยว่าต่อยกับโล่เงินถ้าเกิดไม่พลาดเร็วจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกมเราอยู่ในเกมของเราก็ได้แต่ก็ว่าพลาดเร็ว ก็ต้องไปไล่ตามเขาอีกถ้าเกิดยังไม่โดนน็อก <laughs> ก็ต้องว่ากันไปอยู่ที่จังหวะด้วยครับแต่ก็จะพยายามการป้องกันตัวให้มันดี
คนนี้คือ วันที่ 15มีนานะครับก็คือศุกร์ถัดไป
15 มีนาครับ สุขถัดไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ